สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยกันแบบเจาะลึกนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เป็นเรื่องราวจากคัมภีร์พุทธศาสนาเถรวาท เรื่องมัฏฐกุณฑลีเทพบุตรค่ะ เราจะไม่ได้มาแค่อ่านนิทานให้ฟังกันนะคะ แต่จะมาคุยกันว่า เอ๊ะ เรื่องนี้มันสะท้อนแนวคิดอะไรบ้าง ทั้งเรื่องพลังของจิตศรัทธา แล้วก็เอ่อกฎแห่งกรรมที่มันส่งผลกับชีวิตเรายังไง จากข้อมูลที่เรามีในคัมภีร์ต่างๆ ค่ะ
ใช่ครับ เรื่องนี้ถือว่าเป็นกรณีศึกษาที่เอ่อชัดเจนมากนะครับ คือสามารถอธิบายหลักธรรมที่บางทีอาจจะดูซับซ้อน เข้าใจยาก อย่างเรื่องกรรม เรื่องผลของกรรม หรือพลังของจิตใจเนี่ย ให้มันเป็นรูปธรรมขึ้นมาจับต้องได้ แล้วก็เอ่อสร้างแรงบันดาลใจได้ดีเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือ เรื่องนี้ไม่ได้มีแค่เวอร์ชั่นเดียวนะคะ ปรากฏในหลายคัมภีร์เลย อย่างที่รู้จักกันดีก็อรรถกถาธรรมบท อันนั้นจะรายละเอียดหน่อย
ครับ ละเอียดสุดเลย แล้วก็มีในวิมานวัตถุ
อ๋อค่ะ วิมานวัตถุ
เตตะวัตถุก็มีนะครับ น่าแปลกใจไหม
จริงเหรอคะ ในเปตวัตถุ อันนั้นว่าด้วยเรื่องเปรตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่เดี๋ยวเราค่อยคุยกันว่าทำไมถึงไปอยู่ในนั้นได้ แล้วก็มีในชาดกด้วย
โอ้โห หลายที่เลยแต่ละที่ก็คงจะเน้นคนละมุมมองกันไป
ถูกต้องครับ แต่ว่าแก่นหลักๆ ที่เราจะคุยวันนี้จะอิงจากอรรถกถาธรรมบทเป็นส่วนใหญ่ เพราะเน้นเรื่องอำนาจของจิต หรือที่เรียกว่ามโนกรรมชัดเจนที่สุดเลยครับ
ค่ะ มโนกรรมซึ่งก็เชื่อมโยงกับพุทธพจน์ที่ว่า มโนปุพพังคมาธรรมมา ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ หัวใจของเรื่องนี้เลยธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้าสำเร็จแล้วด้วยใจ เรื่องมัฏฐกุณฑลีเนี่ยเป็นเหมือนบทพิสูจน์ของคาถานี้เลยก็ว่าได้
งั้นเรามาเริ่มที่ตัวเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ จุดเริ่มต้นที่มันเกิดขึ้นที่ไหนคะ
เกิดที่กรุงสาวัตถีครับ สมัยพุทธกาลนู้นเลย มีพราหมณ์มหาเศรษฐีคนหนึ่ง รวยมากนะครับ แต่ว่า เอ่อตระหนี่สุด
ตระหนี่นี่คือขนาดไหนคะ
ๆ ขนาดที่ว่าชื่อแกคืออทินนปุพกะ แปลตรงๆเลยคือ ผู้ไม่เคยให้อะไรใครครับ
โหโห ชื่อก็บอกเลยนะคะ แล้วเขามีครอบครัวไหมคะ
มีลูกชายคนเดียวครับ ชื่อมัฏฐกุณฑลีก็คือตัวเอกของเรื่องเรานี่แหละครับ
แล้วความตระหนี่ของพ่อเนี่ยมันส่งผลกับลูกชายยังไงบ้างคะ
โห ส่งผลเยอะเลยครับ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ อย่างตุ้มหูเนี่ย พ่อก็ไม่อยากเสียเงินจ้างช่างนะ ก็เลยเอาทองมาตีตีตีให้มันแบนๆเกลี้ยงๆ แล้วก็ใส่ให้ลูกเองเลย ประหยัดค่าแรง
ไม่น่าเชื่อ แค่ตุ้มหูเองนะคะ
ครับ แต่จุดที่มันพีคจริง ๆ คือตอนที่มัฏฐกุณฑลีอายุ สิบหก ครับ เขาป่วยหนัก
ป่วยเป็นอะไรคะ
ในคัมภีร์บอกว่าเป็นโรคผอมเหลืองครับ ก็น่าจะประมาณโรคดีซ่านหรืออะไรทำว่านั่น ตัวเหลือง ซีดผอม
แล้วเศรษฐีรวยขนาดนั้นทำไมไม่หาหมอมารักษาลูกล่ะคะ
นั่นน่ะสิครับ แต่สำหรับอทินนปุพกะเนี่ยคำตอบคือ ไม่ได้ครับ พอภรรยาบอกให้ตามหมอ พ่อก็ปฏิเสธท่าเดียวเลย
เพราะอะไรคะ
กลัวเสียเงินครับ นี่คือความตระหนี่มันบังตาไปหมดแล้ว เขาคิดว่าเสียดายเงิน ก็เลยพยายามไปเอ่อหายาสมุนไพรอะไรเองตามเรื่องตามราว ต้มให้ลูกกินไปเรื่อย
แล้วอาการเป็นยังไงคะ ดีขึ้นไหม
ๆ ไม่ดีเลยครับ มีแต่ทรุดลงทรุดลงเรื่อยๆ
โถ น่าสงสารมากเลยค่ะ แล้วมีอะไรที่มันแย่ไปกว่านั้นอีกไหมคะ
มีครับ อันนี้คือสะเทือนใจมาก คือพอเห็นว่าลูกอาการหนักมาก แล้วใกล้จะตายแน่ ๆ แล้วเนี่ย พ่อเขาทำยังไงรู้ไหมครับ
ทำยังไงคะ
เขาย้ายลูกชายที่นอนร่อแร่เนี่ย ออกไปนอนนอกชานบ้าน ตรงระเบียงนะครับ
ฮะ ย้ายออกไปทำไมคะ หรือว่าอยากให้อากาศถ่ายเทไม่น่าใช่
เหตุผลมันน่าเศร้ากว่านั้นเยอะครับ เขาทำไปเพราะกลัวว่าถ้าลูกตายในบ้าน เดี๋ยวญาติญาติเพื่อนบ้านมาเยี่ยมมาช่วยงานศพ แล้วจะเข้ามาเห็นสมบัติในบ้าน
โอ้โห นี่คือคิดถึงแต่สมบัติจริง ๆ นะคะ ไม่ได้คิดถึงจิตใจลูกหรือความรู้สึกคนอื่นเลย
ครับ นี่คือภาพของมัจฉริยะ ความตระหนี่ขั้นสุดจริง ๆ มันนำไปสู่การกระทำที่เอ่อไร้ความเมตตาอย่างที่สุดแม้แต่กับลูกในไส้ตัวเอง
ฟังแล้วหดหู่ใจมากเลยค่ะ แล้วชะตาของมัฏฐกุณฑลีจะเป็นยังไงต่อไปคะ ในเมื่อพ่อก็เป็นซะแบบนี้
ตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดของเรื่อง ในเช้าวันหนึ่ง ขณะที่มัฏฐกุณฑลีนอนร่อแร่อยู่นอกชานนั่นแหละครับ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงเล็งเห็นด้วยพระญาณ
ทรงเห็นอะไรคะ
ทรงเห็นว่าเด็กหนุ่มคนนี้เนี่ย แม้ร่างกายจะใกล้ดับแล้ว แต่จิตเขายังมีอุปนิสัย คือมีแวว มีศักยภาพที่จะบรรลุธรรมได้อยู่
อุปนิสัยเหรอคะ ทั้งทั้งที่ชีวิตเขาก็ดูไม่ได้ทำบุญหรือปฏิบัติธรรมอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย
ใช่ครับคำว่าอุปนิสัยในที่นี้มันคือศักยภาพภายในที่สะสมมา หรือความพร้อมของจิตในขณะนั้นนะครับ พระองค์ก็เลยเสด็จมาโปรดครับ มาถึงหน้าบ้านเลย
แล้วมัฏฐกุณฑลีเห็นพระองค์ไหมคะ ตอนนั้นเขานอนอยู่ตรงไหนนะ
ตอนแรกนอนหันหน้าเข้าบ้านครับ มองไม่เห็นพระองค์
อ้าวแล้วจะทำยังไงล่ะคะทีนี้
พระพุทธองค์ทรงทราบครับ ก็เลยทรงเปล่งฉับพลันรังสี รัศมีหกสีสว่างวาบออกมา
แสงสว่าง
ครับ แสงสว่างนั่นแหละทำให้มัฏฐกุณฑลีสงสัยว่า เอ๊ะ แสงอะไรก็เลยพยายามพลิกตัวกลับมาดู
แล้วได้เห็น
ได้เห็นพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าครับ ที่งดงามผ่องใส เปล่งปลั่งมาก
วินาทีนั้นเองสินะคะที่สำคัญที่สุด
ใช่ครับสำคัญที่สุดเลย แม้ว่าร่างกายเขาจะอ่อนแรงสุดๆ ขยับแทบไม่ได้จะไหว้ก็ยังไหว้ไม่ไหว แต่ในใจเนี่ยโอ้โห มันเกิดความเลื่อมใสความศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยมเลยครับ ในพระพุทธองค์ เรียกว่าเกิดมโนปสาทะ คือการทำใจให้เลื่อมใสจิตในขณะนั้นมันผ่องใสมาก แน่วแน่ในพระพุทธเจ้าอย่างเดียวเลย
แค่นั้นเองเหรอคะ แค่ทำใจให้เลื่อมใส
ครับ พระพุทธองค์ทรงทราบด้วยพระญาณว่าอ้อจิตของเด็กหนุ่มนี้เลื่อมใสเต็มที่แล้ว ก็ทรงเสร็จกิจของพระองค์ แล้วก็เสด็จกลับไป
แล้วมัฏฐกุณฑลีล่ะคะ
หลังจากนั้นไม่นานเขาก็สิ้นใจครับ
แค่ชั่วขณะจิตเดียวก่อนตายเนี่ยนะคะ มันส่งผลได้ทันทีเลยเหรอคะ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ มันดูง่ายไปหรือเปล่า ไม่เคยทำดีอะไรเด่นชัด แค่คิดดีแวบเดียว
คำถามนี้ดีมากครับ และเรื่องนี้ก็ให้คำตอบที่ชัดเจนว่าใช่ครับเป็นไปได้ และมีพลังมากด้วย นี่คือการแสดงอำนาจของมโนกรรม หรือการกระทำทางใจล้วนๆเลย ในทางพุทธศาสนาเนี่ยกรรมมันไม่ได้วัดที่เวลาเสมอไปนะครับ แต่คุณภาพของจิต เจตนา ความเข้มข้นในขณะนั้นน่ะสำคัญมาก
อ๋อ ค่ะ
จิตที่เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นบุคคลที่ควรบูชาสูงสุดเนี่ย มันเป็นกุศลจิตที่มีพลังมหาศาลมาก ผลก็คือพอตายปุ๊บ มัฏฐกุณฑลีไปเกิดเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทันทีเลยครับ
ทันทีเลย
ครับ มีวิมานทองคำใหญ่โต สูง สามสิบ โยชน์ สวยงามมากเป็นที่อยู่
โอ้โห จากเด็กหนุ่มที่กำลังจะตายเพราะพ่อขี้เหนียว กลายเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ทันที ในขณะที่พ่อล่ะคะ อทินนปุพกะเป็นยังไงบ้าง
พ่อนี่ตรงกันข้ามเลยครับ พอรู้ว่าลูกตาย ก็จมอยู่ในความทุกโศกเสียใจอย่างหนักเลย ร้องไห้คร่ำครวญ คือยึดติดในตัวลูกชายมาก มีอุปาทานอย่างรุนแรง
แล้วทำยังไงคะ
ก็ไปที่ป่าช้าทุกวันเลยครับ ไปร้องห่มร้องไห้คิดถึงลูกอยู่ที่นั่น
แล้วเรื่องมันจะคลี่คลายยังไงต่อคะ เทพบุตรองค์ใหม่จะมาช่วยพ่อได้ไหม
ช่วยได้ครับ ด้วยความกตัญญูนะ มัฏฐกุณฑลีเทพบุตร มองจากสวรรค์ลงมาเห็นพ่อตัวเองกำลังทุกข์ทรมานอยู่ที่ป่าช้า ก็อยากจะช่วย
ท่านทำยังไงคะ
ก็เลยจำแลงกายครับ แปลงร่างเป็นมานพหนูหน้าตาเหมือนตัวเองตอนเป็นมนุษย์เป๊ะเลย แล้วก็ลงมายืนร้องไห้คร่ำครวญอยู่ใกล้ๆพ่อที่ป่าช้านั่นแหละ
โอ้โห เป็นกลอุบายนะคะ แล้วพ่อจำได้ไหมคะว่านี่ลูกตัวเอง
จำไม่ได้ครับ เพราะหน้าตาเหมือนคนอื่นทั่วไป แต่เห็นเด็กรุ่นราวคราวเดียวกับลูกมาร้องไห้ ก็แปลกใจ เลยเดินเข้าไปถามว่าพ่อหนุ่มร้องไห้ทำไม เสียใจเรื่องอะไร
แล้วเทพบุตรจำแลงตอบว่ายังไงคะ
ท่านก็ตอบแบบมีอุบายครับ บอกว่า โอ้ยข้าเสียใจมากท่าน ข้ามีราชรถทองคำอยู่คันหนึ่งสวยมากเลย แต่ว่ามันไม่มีล้อ ข้าอยากได้ล้อคู่หนึ่ง แต่หาที่ไหนก็ไม่ได้เลย
ฮะ ร้องไห้เพราะหาล้อรถไม่ได้เนี่ยนะคะ พราหมณ์คงคิดว่า เอ๊ะ เรื่องแค่นี้เอง
ใช่เลยครับ พราหมณ์นี่เคยตีตุ้มหูเองนะ เรื่องหาล้อรถนี่คงคิดว่าจิบจิบก็เลยบอกว่า โอ้ยพ่อหนุ่ม เรื่องง่ายนิดเดียว อยากได้ล้อแบบไหนบอกมา จะเอาล้อทอง ล้อเงิน ล้อแก้วมณี ล้อเหล็ก ล้อไม้ ข้าหาให้ได้หมดแหละ
เสนอตัวช่วยเต็มที่เลยนะคะ
ครับผม แต่มนพจำแลงต้องการล้อแบบไหนรู้ไหมครับ
แบบไหนคะ
ท่านตอบว่า ข้าไม่เอาล้อแบบนั้นหรอกท่าน ข้าต้องการพระจันทร์กับพระอาทิตย์มาทำเป็นล้อรถของข้า
ฮะ พระจันทร์กับพระอาทิตย์ โอ้โห พราหมณ์คงช็อกไปเลยนะคะ นี้เองสินะคะ ที่เทพบุตรจะตอบกลับด้วยปัญญา
ถูกต้องครับ เทพบุตรจำแลงก็ย้อนถามทันทีเลยว่า ท่านพราหมณ์ ท่านว่าข้าโง่ที่อยากได้พระจันทร์พระอาทิตย์ ทั้งๆที่ของสองอย่างนี้ เราก็ยังมองเห็นมันอยู่บนฟ้าแท้ๆ แต่ลูกชายของท่านน่ะ ตายไปแล้วมองก็ไม่เห็นแล้ว ท่านกลับมาร้องไห้คิดถึงเขาอยู่ทุกวันทุกวันแบบนี้ ท่านลองบอกข้าหน่อยซิว่า ระหว่างเราสองคนเนี่ย ใครกันแน่ที่โง่กว่ากัน
โอ้โห คำถามนี้คือเหมือนโดนทุบกลางใจเลยนะคะ แรงมากตรงประเด็นสุด
ใช่ครับ เหมือนกระจกบานใหญ่ส่องให้พราหมณ์เห็นตัวเองเลย คำพูดนั้นทำให้พราหมณ์ได้สติทันทีครับ ความโศกเศร้า ความยึดติดทั้งหมดหายวับไปเลย
ๆ หายไปเลยเหรอคะ เพราะอะไรคะ
เพราะท่านตระหนักได้ถึงความจริงไงครับ ว่าสิ่งที่ท่านทำอยู่ คือการร้องไห้คร่ำครวญถึงสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว เอาคืนมาไม่ได้ ซึ่งมันไร้ประโยชน์และเป็นไปไม่ได้ยิ่งกว่าการอยากได้พระจันทร์พระอาทิตย์ซะอีก
พอพอได้สติแล้วเทพบุตรทำยังไงต่อคะ
ท่านก็เปิดเผยตัวตนครับ บอกว่าท่านพ่อนี่ข้าเอง มัฏฐกุณฑลีลูกชายท่าน
พ่อคงตกใจดีใจและคนกันไปหมดนะคะ
ครับ แล้วเทพบุตรก็อธิบายว่าที่ท่านได้มาเกิดบนสวรรค์ มีวิมานมีสมบัติทิพย์เนี่ย ไม่ใช่เพราะบุญเก่าหรือทานศีลอะไรเลยนะ แต่เป็นผลจากมโนกรรม คือจิตที่เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า แค่ขณะเดียวก่อนตายนั่นแหละ
แล้วท่านแนะนำพ่อต่อไหมคะ
แนะนำครับ บอกให้พ่อเลิกเศร้าโศกได้แล้ว ให้หันมายึดเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่งสรณะที่แท้จริง แล้วก็ให้รักษาศีลห้าเพื่อประโยชน์สุขของตัวท่านเอง ในชาตินี้และชาติต่อๆไป
แล้วพราหมณ์อทินนะปุพกะที่เคยตระหนี่สุดๆ เปลี่ยนไปไหมคะ ยอมทำตามที่ลูกแนะนำไหม
เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยครับ คือพอได้สติแล้วเนี่ย ท่านเข้าใจเลย กลับบ้านไปจัดแจงเตรียมภัตตาหารอย่างดีที่สุด แล้วไปกราบทูลอาราธนาพระพุทธเจ้า พร้อมพระภิกษุสงฆ์ให้เสด็จมารับบาตรฉันภัตตาหารที่บ้านเลยครับ
โอ้โห จากคนไม่เคยให้อะไรใคร กลายเป็นคนจัดถวายทานครั้งใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วในระหว่างที่พระพุทธองค์เสวยและแสดงธรรมโปรดเนี่ย พระองค์ก็ทรงยืนยันเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น แล้วก็ตรัสพระคาถาสำคัญ มโนปุพพังคมาธรรมา เพื่อสอนมหาชนที่มาฟังด้วย
แล้วผลของการฟังธรรมครั้งนั้นเป็นยังไงคะ
นี่คือจุดที่เป็นไคลแม็กซ์ที่สำคัญมากครับ พอจบพระธรรมเทศนาเนี่ย ทั้งอธินปุพกพราหมณ์ คนพ่อ และมัฏฐกุณฑลีเทพบุตรคนลูกที่ฟังธรรมจากบนสวรรค์ ต่างก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันครับ
โสดาบัน โอ้โห ไม่ใช่แค่ไปสวรรค์แล้วจบ แต่ไปถึงขั้นเป็นพระอริยบุคคลเข้าสู่กระแสพระนิพพานเลยเหรอคะ
ใช่ครับ นี่คือสุดยอดของเรื่องนี้เลย มันแสดงให้เห็นว่าพลังของจิต พลังของศรัทธาที่ถูกจุดขึ้นมาแม้แค่แวบเดียว แต่มันส่งผลได้ไกลมากๆ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนภพภูมิ แต่เปลี่ยนระดับจิตใจไปสู่ความหลุดพ้นเบื้องต้นได้เลย
แสดงว่าหลักการเรื่องอาสันนกรรม หรือกรรมใกล้ตายนี่มันทรงพลังจริง ๆ นะคะ
อื่นๆเลย จิตสุดท้ายที่ผ่องใส มีศรัทธาในพระพุทธเจ้าอย่างแรงกล้าเนี่ย ก็เลยเป็นอาสันนกรรมฝ่ายกุศลที่ส่งผลเต็มที่
แต่ก็ต้องเข้าใจให้ถูกนะคะว่า อาสันนกรรมเนี่ยมันส่งผลต่อภพชาติหน้าโดยตรง แต่ไม่ได้ลบล้างกรรมเก่าทั้งหมดใช่ไหมคะ เหมือนที่เคยได้ยินเรื่องพระนางมัลลิกาที่ระลึกถึงเรื่องไม่ดีนิดหน่อยก่อนสิ้นพระชนม์ก็ต้องไปอบายภูมิแวบหนึ่งก่อน
ถูกต้องครับ เข้าใจถูกต้องเลย อาสันนกรรมมันชี้ชะตาภพหน้าได้ แต่กรรมเก่าทั้งดีชั่วมันยังอยู่นะครับ รอจังหวะให้ผลเหมือนกัน ไม่ได้หายไปไหน เรื่องนี้เลยเป็นทั้งความหวัง และก็เป็นเครื่องเตือนสติไปในตัวครับ คือหวังได้ว่า เออ นาทีสุดท้ายก็ยังมีโอกาส แต่ก็เตือนว่าอย่าประมาทนะ ควรทำดีสะสมไว้เรื่อยๆ ดีกว่า ไม่ใช่รอไปลุ้นเอาตอนสุดท้าย
ค่ะ แล้วบทบาทของศรัทธาหรือศรัทธาในเรื่องนี้ล่ะคะ มันสำคัญขนาดไหนถึงกับทำให้คนที่ไม่เคยทำบุญอะไรชัดเจนไปสวรรค์ได้เลย
ศรัทธาในที่นี้คือความเชื่อมั่น ความเลื่อมใสอย่างบริสุทธิ์ใจ ในคุณของพระรัตนตรัย โดยเฉพาะในองค์พระพุทธเจ้าเนี่ย มันเป็นกุศลจิตที่มีกำลังสูงมากนะครับ การที่เรามีใจเลื่อมใสในสิ่งที่ควรเลื่อมใสสูงสุดเนี่ย เป็นบุญใหญ่ในตัวเองอยู่แล้ว
แต่ว่าเรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่ว่ามีศรัทธาแล้วก็พอแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก ศรัทธามันเหมือนประตู หรือจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆ แต่ไม่ใช่จุดจบ จะเห็นว่าพอไปสวรรค์แล้ว มัฏฐกุณฑลีก็ไม่ได้หยุดแค่นั้น ท่านกลับมาแนะนำพ่อให้ทำสิ่งที่ถูกต้องต่อ คือให้ยึดพระรัตนตรัย แล้วก็ให้รักษาศีลห้า ซึ่งเป็นพื้นฐานของการปฏิบัติเลย
อ๋อค่ะ แล้วสุดท้ายทั้งคู่ก็ไปถึงการบรรลุธรรม ซึ่งเป็นเรื่องของปัญญาแล้ว
ถูกต้องครับ คือมันเป็นการเดินทางที่ครบวงจร จากศรัทธานำไปสู่การปฏิบัติศีล แล้วก็ไปจบที่ความเข้าใจแจ้งในอริยสัจปัญญา ไม่ใช่แค่เชื่อเฉยๆแล้วจบ
เข้าใจแล้วค่ะศรัทธาเป็นตัวจุดประกายที่ทรงพลังมากๆ แต่ต้องนำไปสู่การลงมือทำด้วย
ครับผม ดังนั้นเรื่องนี้จึงไม่ได้สอนว่าแค่เชื่อก็พอนะครับ แต่สอนว่าศรัทธาที่ถูกที่ถูกทางและมีกำลังเนี่ย มันเป็นจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ได้จริง ๆ แล้วก็ผลักดันให้เราก้าวไปสู่การปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นต่อไป
มิน่าล่ะคะ เรื่องนี้ถึงยังเป็นที่นิยม ถูกนำมาเล่าสอนใจกันอยู่เรื่อย ๆ เลยแม้แต่ในปัจจุบัน
แน่นอนครับ แก่นเรื่องมันเป็นสากลมากเลย โทษของความตระหนี่ ความยึดติด ความทุกข์จากการพลัดพราก พลังของใจ พลังศรัทธา มันเข้าถึงใจคนได้ทุกยุคทุกสมัยนะ เดี๋ยวนี้ก็มีทำเป็นการ์ตูนแอนิเมชันสื่อธรรมะเยอะแยะไปหมดเลยครับ
ค่ะ เห็นอยู่เหมือนกัน แต่ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงไหมคะ ในการนำเสนอ
ใช่ครับ จุดที่ต้องระวังคือการทำให้มันง่ายเกินไป หรือ oversimplify นะครับ บางทีไปเน้นแค่จุดว้าว จุดพีคคือแค่คิดดีก่อนตายก็ไปสวรรค์ได้เลย
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งท่านเน้นแค่นั้นมาก ๆ อาจจะทำให้คนเข้าใจผิดได้ว่า เอ๊ะ งั้นในชีวิตไม่ต้องทำดีอะไรมากก็ได้สิ รอไปคิดดีตอนใกล้ตายเอาดีกว่า ซึ่งอันนั้นเป็นการตีความที่เอ่อคลาดเคลื่อนไปเยอะเลยอะครับ อาจจะนำไปสู่ความประมาทได้
จริงค่ะ เพราะจริง ๆ แล้วเรื่องนี้มันสมบูรณ์กว่านั้นมาก มีทั้งเรื่องการกลับมากตัญญู แนะนำพ่อให้ปฏิบัติธรรม แล้วเป้าหมายสูงสุดก็คือการบรรลุธรรม ไม่ใช่แค่สวรรค์
ถูกต้องครับ การรักษาแก่นตรงนี้ไว้ให้ครบคือหัวใจสำคัญเลยครับ
ค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องราวของมัฏฐกุณฑลีเทพบุตรกัน เรียกได้ว่าได้เห็นภาพชัดเจนมากเลยนะคะว่า นิทานธรรมเรื่องนี้เป็นเหมือนบทอธิบายที่มีชีวิตชีวาของหลักที่ว่า ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานจริง ๆ มันแสดงพลังของจิต กลไกของกรรม โดยเฉพาะอาสันนกรรมได้แบบเอ่อเป็นรูปธรรมมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ให้ความหวังนะครับ ชี้ให้เห็นว่าเรามีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ในทุกขณะจิตจริง ๆ ศรัทธาที่ถูกทางเนี่ยมันนำไปสู่การปฏิบัติได้ และการปฏิบัตินั่นแหละ ที่จะนำไปสู่ความเข้าใจแจ้ง ซึ่งเป็นเป้าหมายที่แท้จริงที่พระพุทธศาสนาท่านชี้บอกเอาไว้นะครับ
ค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้มีคำถามหนึ่งที่ผุดขึ้นมาในใจค่ะ คือในเมื่อเรื่องนี้มันแสดงให้เห็นว่า ขณะจิตสุดท้าย แค่แวบเดียว มันมีพลังเปลี่ยนแปลงอนาคตได้มหาศาลขนาดนั้นคำถามก็คือ แล้วถ้าเราฝึกฝนจิตใจของเราให้มันผ่องใสให้เป็นกุศลอยู่เสมอ ในทุกขณะของชีวิตประจำวันล่ะคะ ไม่ต้องรอตอนสุดท้าย มันจะสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่กับชีวิตเราได้มากขนาดไหน น่าเก็บไปคิดต่อนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ยินดีครับ ขอบคุณครับ